ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการตั้งค่านะครับปรินเตอร์นะครับเวลาปริ้นออกไปเนี่ยให้ใส่ ไอ ดี user ของเรานะครับ จะได้ไม่ไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ เวลาปริ้นจะได้ไม่ไปปะปนกับคนอื่น ขั้นตอนแรกเลยครับ เข้าไปที่ Control Panel นะครับ จากนั้นเลือกที่ ไดของ printer นะครับ Device Printer จากนั้นไปเลือกที่ printer ที่เราปริ้นออกประจำนะครับ ของผมก็คือ Canon Office ตัวนี้นะครับนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับ เลือกไปที่ Printer Property นะครับ เมื่อเลือกเข้ามา Printer Property แล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าจอดังภาพนะครับ ไปที่ Perfect Preferences นะครับ จากนั้นก็จะเห็นว่าเป็น Basic Setting นะครับ ตัว Basic Setting ตรงนี้นะครับที่เราจะไปเปลี่ยน เราเรามาเลือกนะครับ ตรง Secure Print นะครับ เมื่อเราคลิก Secure Print แล้วเนี่ยเครื่อง <coughs> ระบบจะให้ใส่ password นะครับ ที่เราจะตั้งค่าเวลาเราไปปริ้นเนี่ยว่าให้ใส่ password อะไร เราก็ใส่ password นะครับ พอใส่ password เสร็จแล้วเราก็ใส่กด apply นะครับ แล้วก็กดโอเค ส่วนของผมเนี่ยก็คือตั้งไว้แล้วนะครับ จากนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ การตั้งค่าปรินเตอร์เวลาเราปริ้นเนี่ย ก็จะต้องไปกด job ดูตรงหน้าจอปรินเตอร์นะครับ เราก็จะสามารถเลือก job ของเราที่ต้องการจะปริ้นหรือไม่ปริ้นเราก็ยกเลิกได้นะครับผม ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ